ครับผมสวัสดีครับครับพบกันตอนบ่ายๆนะครับตุลูครับ ครับช่วงนี้ก็ ว่างๆเนาะ นะครับก็ อยู่บ้านแต่ละวันก็ยังว่าแหละ ก็อยู่ไปสนุกไปตุลูเอ้ยตุลู ตุลูครับ เสียงทำไมเสียงเล็กเสียงน้อยแท้ ทำไมเสียงเล็กเสียงน้อยแท้ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านสวัสดีทุกคนเลยนะครับยังไม่ถึงยังไม่ถึงคิว มีเสียงอีก อ่ะฮะ อ่ะฮะ สเต็ก อืมนะครับ อ่าให้พี่เสกก่อนพี่เสก อ่าตุลู นะครับ อ่ะฮะ โอ้ยเย่ รับหน่อยรับหน่อยรับหน่อย รับหน่อยรับหน่อยโอ้ อือ อือ อ่าฮะ อือ แสบบ่ แสบไหม แสบบ่ แสบบ่ตัวลูก อ่าพี่เสก อ้าวรับรับรับ ตัวลูกเอ้ย อ่ากับแก้มกับแก้มหากับแก้มก่อนกับแก้มก่อน ฮึบ ฮึบ อ๊บเออ ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ แซ่บบ่ ให้เท่ากันนะ ให้เท่ากันนะกล้วยยังไม่สุกเลย อืม มานะครับวันนี้ อยู่บ้านก็เลย อ่าฝึกไปด้วยอะไรไปด้วยนะครับเรื่อยๆ ใจเย็นใจเย็น ลูกสวยมากนะครับแต่ยังไม่สุกนะครับนี่ มีแต่ลูกตรงๆเลย ตุลูหากับแกล้มอยู่ตุลูหากับแกล้มอยู่ อ่า โอ้ เนี่ย สวัสดีสวยสวยๆก่อนสวยๆก่อนสวยๆก่อน สวยๆก่อน เยี่ยม อ่าฮะ โอ้โหอันนี้ต้องแบ่งกันนะครับนี่ลูกติดกันเลยนะครับลูกแฝดแฝดสาม โอ้โห เด็ก ตูลูมีกับแก้มเหรอใช้กับแก้มด้วยเออ นี่แหละครับ ให้เขาฝึกกินยอดหญ้าไปด้วยเขามีกับแก้ม ยาอะไรจะกันไหนหนาดเนาะ ค่อยๆกินค่อยๆกิน เย้ นี่นะครับลูกแฝดเยอะมากเลยกล้วยนี่ โอ้ยยายา โอ้โหประมาณนี้เลยนะครับ เอ๊ะ ชนชนคนแล้วเนี่ย โอ้สายเปรสายใจเหมือนสายเลือด ไม่ยอมเชื่อให้ลูกชายไม่ปันเปือน ไอ้ยอไอ้ยอ ลูกแฝดอีกแล้วจ้า แฝดอีกแล้ว เออฮะ เออฮะ เข้ามาแล้วก็พูดคุยทักทายกันได้นะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยเด้อ นี่นะครับมาดูบรรยากาศนะครับเมื่อยามกลางวันเนาะ เราก็จะอยู่ดูแล นะครับ ประมาณนี้นะครับ เออ เมนเดอร์มาเองครับ อ้าวกับแก้มกับแก้ม แกล้มไปด้วยนะครับ กินกล้วยไปด้วยแล้วก็มีกับแก้มเนาะมีกับแก้มไปด้วย นะฮะ ถ้าให้กินเยอะก็ไม่ไหวนะครับต้องให้ทีละลูก ตัวลูกเอ้ย ตัวลูกเอ้ย ไหนตัวลูกทำไงอ่าเรียกไม่ขานให้พี่เสกดีกว่า นี่ตัวลูกเรียกไม่ขาน ต้องให้พี่เสกพี่เสกขานรับ ตัวลูกขานไหม ไหนขานก่อนล่ะขานก่อนล่ะตุลูเอ้ย ตุลูเอ้ย นั่นพี่เสกขานก่อน ให้พี่เสก ตุลูเอ้ย ตุลูเอ้ย เอาไหม ตุลูเอ้ยโอ้โห อีอ่ะ อึ๊บ บึ๊บโอ้โห นะครับ ไอ้ยา ไอ้ยาเอียงมาเอียงมาอึ๊บ ทุนการศึกษามีน้อยนะครับ เมื่อก่อนนี่นอนกินได้ทีละหวีสองหวี เดี๋ยวนี้ก็ทีละลูกเนาะตุลูเนาะ ทีละลูกก็ดีเนาะ ดีกว่าไม่ได้เนาะ ทีละลูกก็พอแล้วเนาะ เออ เออ อุ้ยยะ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  สวัสดีทุกท่านสวัสดีทุกคนนะครับช่วงนี้ก็ทุกท่านทุกคนก็กำลังน่าจะกำลังบางท่านก็กลับถึง ที่หมายแล้วเนาะ บางคนบางท่านก็น่าจะกำลังเดินทางกลับนะครับก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพเด้อ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเด้อ นะครับ ขึ้นรถไปเหนือ ขึ้นรถลงเรือไปเหนือลงใต้นะครับก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากพยานอันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะครับ ขอบารมีพระครูประกรรมคุ้มครองทุกท่านทุกคนด้วยเด้อ ขอบารมีองค์เทพนะครับขอบารมี อาพญาคชสารนะครับทั้งเทพพระเจ้าเหล่าเทวดาเนาะ สิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ชั้นบาดาลนะครับปกปักรักษาคุ้มครอง ทุกท่านทุกคนที่กำลังเดินทางนะครับอยู่ในขณะนี้นะครับ ขอให้ถึงจุด ถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกท่านทุกคนนะครับ ตูลูเอ้ยตูลู อ่ะฮะ ไอ้ มีลูกมีกล้วยสิบอยู่หนึ่งลูกให้ตูลูดีกว่าอ่ะ ตูลูเป็นน้องอ่ะตัวนี้รุ่นน้องต้องเอาหวานหน่อย ปึ๊บ ไอ้ยาไอ้ยา แสบบอ แสบบอ แสบบอตูลูแสบบอ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเย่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  ยี่ โอ้โห หายใจทาง ก้น ถ้าเขามีของกินเขาก็จะเก็บกินไปเรื่อยนะครับกินใบ ก็เหมือนกับว่าฝึกเข้าไปในตัวด้วยนะครับฝึกไปในตัวฝึกหัดเข้าไปในตัว เพราะว่าเขาจะได้กินใบด้วยนะครับแล้วก็ได้กินกล้วยแล้วก็กินใบไปด้วยนะครับก็ถือว่าฝึกไปในตัว คำรามหน่อยสิ คำรามก่อนคำรามก่อนเนาะ คำเสียงหน่อยเสียงหน่อย เออ เอาเปรียบพิเศษนะเนี่ยเอาเปรียบพิเศษนะเนี่ย อือฮึ ต่อรอเอ้ยต่อรอ มาทางนี้มาทางนี้ไปทำไมทางโน้นมานี่ มานี่เลย ตะโล ตะโลมานี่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  เดี๋ยวให้พี่เสกกินหมดเด้อ เดี๋ยวให้พี่เสกกินหมดเด้อ ปั๊ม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  เออ เวลาไม่มีอะไรก็กินอะไรก็กิน โอ้ยยา เอาอีก เดี๋ยวไปหามาให้อีก โอ้ อือฮึ อือฮึ ลูกสวยมากนะครับกล้วยนี้ลูกสวยมาก นี่มานี่ แต่เสียอย่างเดียวยังไม่สุกแค่นั้นเอง ถ้าสุกนี่โอ้โหคงจะหวานน่าดูแหละ สามลูกใหญ่เลย อึ๊บ เฮ้ย แซ่บบอแซ่บบอ แซ่บบอ แซ่บบอ อือฮึ ทางนี้ทางนี้ โอ้โห เอ้แปลกแปลกเยอะมากเลย ตะโลมานี่ไปไหนนั่นน่ะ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  มานี่เฮ้ย มานี่เร็วนั่นจะไปหยิบกล้องเลยมานี่ มาเนี่ยไปทำกล้องตาลมด้วยเนี่ยมานี่ โลโล มานี่เนี่ยมานี่เลย มาเดี๋ยวไม่ให้กินนะเนี่ย อ่า มานี่ ไปเห็นกล้องแล้วเดี๋ยวจะไปหยิบทำกล้องตาลมอีก มานี่ มานี่มานี่ ไม่กินเลยเลย อึ๊บ คุณเส้นคุณเส้น คุณเส้นระวังนะคุณเส้นเห็นตลอมองหน้าแล้วไหมเห็นไหม ตลอมองหน้าแล้ว ไม่ไม่ดูพี่เสกเขากินบ้างนะกินจนหมดเกลี้ยงไม่มีอะไรเหลือเห็นไหมเห็นไหมเห็นตัวโลไหมเห็นไหมคุณเส้น ฮะฮะเห็นไหม เห็นตัวโลมองหน้าไหมน่ะเห็นไหมน่ะ โอ้โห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  อ่าฮะ อ่าฮะอ่ะอ่ะอ่ะไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้มานี่ไอ้ มานี่จะไปหยิบกล้องก็กู เดี๋ยวกล้องหักเดี๋ยวกล้องล้ม เดี๋ยวกล้องล้มเด้อ บึ๊บ ฮะ สิบทีแล้วลูกนะ นี่ก็แฝดนะครับนี่แฝดอีกแล้ว แฝดแฝดแฝด มาพี่เสก เอาลูกแฝด ตัวรัวลูกเดียว เอ๊บ อ่าฮะ เออฮะ อีฮี อะไรจากไหนน่าจะไปเล่นกล้องจะไปออกกล้องเหรอเฮ้ยตัวลู จะตัวลูจะไปออกกล้องเหรอ เฮ้ย ตัวลูจะไปออกกล้องบอ ตูลูจะไปออกกล้องเหรอ ครับยังไงก็ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาพูดคุยทักทายเนาะ นะครับยังไงก็ขอให้ทุกท่านทุกคนเดินทางโดยสวัสดิภาพถึงจุดหมายปลายทางนะครับ โดยสวัสดิภาพนะครับ แล้วก็ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองทุกท่านทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ